อ่าสบายดีทุกคนเนาะต้นก็มาขุดอุ่นคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งเนาะอืมกับทานสามทานอ้ามขุนโลเขาเด้อว่าซั่น จะตากองไปใส่ละบัดนี้นะ เนาะไปเบิ่งเนาะแต่เขากำลังขุดอยู่นี่ อืมคิดขุนโจงโปงอยู่นี่แหละบัดนี้นะ เป็นจะได้ขุดเทิงโพดบ่เฮ้ยทานสามเป็นจะได้ เรียกมาทางนี้จักบาทด้วยนี่ โอ้ โอเคอยู่บ่ยกมือบ่
เห็นบ่
เดี๋ยวจะบอกเป็นจังได อุปกรณ์เขามีเสียมมีสวนเนาะสวนในวัดหลวงนะ จะประมาณนั้นพี่น้อง ไปต่อไป เห็นเทิงบ่ โอ้ขึ้นมาทางเทิงบ่เนาะวันนี้นะ นี่เบิ่งเนาะ โอ้ยนั่นไปจับมา จับมาจับจับมา แล้วพี่น้องที่ไหนบ่เนาะมือกับฟ้าอากาศบ่เนาะมืดๆเลยเนาะตอนเช้าฝนตกเนาะพี่น้องตอนนี้ออกมาแล้วเขาทำมาหากินตามภาษาแบบบ้านๆของเราเนาะ ต่อไปมันก็ลาแล้ว ต่อไปเนาะ เอาการเชื่อมไว้เนาะพี่น้องเข้าไปเลยครับ เอ้ โอเคเนาะสักหน่อยท่านก็ร้อน
ຂຸດອົ້ນທີ່ໃດກໍບໍ່ເປັນອາຈານສາມສະໄໝເນາະ ຕອນນີ້ເລ່ນຢູ່ສີ່ສະໄໝເນາະ.
อืมแม่นแล้วเบิ่งเนาะลีลาการขุดบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องโคตรคัก โคตรแน่อืมประมาณห้าว่าซั่น
อย่างนั้นวันนี้ได้ฟังงานฟังงานอย่างนั้นวันนี้ เราก็เราก็ฝึกกูได้ให้ไปกันได้ดิ นะคุยต่อไปเนาะพี่น้องนี่ ผ่านมาได้หนึ่งนาทีสองนาทีแล้วเนาะคุยต่อไปคุยต่อไป ไปจะได้ ไปจะได้ ไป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 วันนี้เราสิออกก่อนนะไปจะได้ โอ้ยยังวะ
เป็นจังได้ยังอยู่บ่หั่นนะ โอ้บ่ยังแล้วเนาะพี่น้องโอ้ยขุดไปขุดมาก็บ่ได้แล้วเนาะบัดนี้บ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง เป็นจังได้ยังอยู่บ่หั่นนะ โอ้บ่ยังแล้วเนาะพี่น้องโอ้ยขุดไปขุดมาก็บ่ได้แล้วเนาะบัดนี้บ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง
<laughs> No, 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 no. <laughs>